สวัสดีค่ะ วันนี้กศน.อำเภอเมืองน่านนะคะ เราจะพาทุกท่านมารู้จักสปาสุ่มไก่ค่ะ สปาสุ่มไก่เนี่ยอยู่ที่บ้านนวราษฎร์นะคะ หมู่ที่ 5 ตำบลนาซาว อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านค่ะ ตอนนี้เรามารู้จักกับประธานกลุ่มสปาสุ่มไก่นะคะ พี่พิมพ์สิรินะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ พี่นิตยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่พิมพ์สิริคะ สปาสุ่มไก่นี่มีอะไรบ้างคะที่นี่
อ๋อสปาสุ่มไก่เนี่ยค่ะก็จะมีการให้บริการเรื่องของการอบสมุนไพรแล้วก็การนวดแผนไทยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะถามพี่พิมพ์สิรินะคะว่าสปาสุ่มไก่นี่คืออะไรคะ
สปาสุ่มไก่เนี่ยก็คือเป็นการให้บริการเรื่องทางด้านการอบสมุนไพรละค่ะแล้วก็มีการนวดแผนไทยด้วยค่ะ
แล้วมีอัตราค่าบริการยังไงคะ
คือของเราก็จะมีหลายราคานะคะอย่างเช่นในเรื่องของสูตรของบำรุงผิวพรรณทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่ราคา100บาทค่ะแล้วก็ของคุณแม่หลังคลอดกับลดน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่120บาทต่อครั้งค่ะ
ถูกมากเลยค่ะ100 บาท ค่ะ แล้วพี่นิตยาคะเรามีขั้นตอนยังไงบ้างคะสมมุติว่าหนูเนี่ยสนใจจะทำสปาสุ่มไก่บ้างอะค่ะ
ขั้นตอนแรกในการอบก่อนอบสมุนไพรเราก็จะมีการวัดชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันซักประวัติโรคประจำตัวของลูกค้านะคะว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าหรือว่า รับประทานอาหารเพิ่งอิ่มมาใหม่ๆหรือเปล่าแล้วก็ มีไข้มีประจำเดือนมีรอบเดือนอะไรหรือเปล่าสำหรับสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ ก็คือมีข้อห้ามไว้ถ้าว่าคนที่อยู่ในเกณฑ์นี้ก็คือจะไม่ให้อบสมุนไพรใช่ไหมคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาอบนานไหมคะ
โดยประมาณก็20-30 นาทีค่ะโดยประมาณ
อืม ถ้าอบนี่อบแล้วจะช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะพี่
ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของเลือดแล้วก็ระบบผิวพรรณค่ะ
อืมค่ะน่าสนใจนะคะว่าแล้ว พี่หนูอยากลองแล้วค่ะ
อยากลองได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปลองของจริงกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนักแล้ววัดความดันก่อนนะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
น้ำหนักใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวเข้าค่ะโทษ
สบาย
ค่ะ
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 จะใช้เวลาในการทำประมาณ20นาทีนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเนาะถ้าฤดูหนาวจริงๆเนี่ยก็ประมาณ30นาทีได้นะคะของคุณจะเสร็จประมาณ14:50 นาทีนะคะพอเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยก็คือปลดผ้าถุงออกกองไว้ที่เอวได้เลยนะคะข้างบนก็ถลกขึ้นไว้ที่หน้าขาจ้ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติยังไงรู้สึกใจสั่นหรือยังไงก็บอกได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะดื่มน้ำก่อนนะคะหลังจากออกจากสุ่มใหม่ๆเนี่ยต้องดื่มน้ำก่อนหนึ่งแก้วเพื่อทดแทนเหงื่อที่เสียไปค่ะ
ค่ะ
แช่ลงไปเลยนะคะ
จ้ะแช่ไปเลย
เหยียบไม้นี้นะคะ
เหยียบไม้ไว้นะคะ
อุ้ยร้อนค่ะ
ค่ะ
พอดีค่ะ
ไม้นี้ก็จะเหยียบไว้แล้วก็ตรงที่เป็นปุ่มอะค่ะก็เอาอุ้งเท้าเนี่ย เหยียบไว้ตรงน้ำหนักตรงนั้นนะคะเพื่อผ่อนคลายค่ะในน้ำสมุนไพรแช่เท้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายอย่างมีต้นเป้าแล้วก็มีใบย่านางนะคะแล้วก็มีใบบัวบกนะคะแล้วก็ยอดมะขามใบฝรั่งค่ะแล้วก็มะกรูดนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
คุณบีเนาะวันนี้คุณบีตั้งใจมานวด
ค่ะ ค่ะใช
ค่ะ
่
เดี๋ยวรบกวนคุณบีนอนเลยค่ะ ประมาณนี้พอดีไหมคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่อบสมุนไพรเรียบร้อยแล้วก็นวดตัวเสร็จเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกสบายตัวค่ะแล้วโล่งเนาะวันหลังมาใช้บริการอีกค่ะแล้วก็พี่คะหนูอยากทราบว่าในการที่พี่ทำการตลาดตรงเนี้ยก่อนที่จะเข้าร่วมกลุ่ม OOCC เนี่ยของกศนอำเภอเมืองน่านเนี่ยพี่มีการเปลี่ยนแปลงยังไงของกลุ่มบ้างคะ
ก็คือก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยอาจจะอยู่ในวงแคบหรืออาจจะน้อยนะคะแต่ว่าหลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็คือทำให้กลุ่มเราเนี่ยมีแรงกระตุ้นที่จะสร้างหรือว่า create กิจกรรมสำหรับลูกค้าค่ะอย่างเช่นว่านวดตัวอบสมุนไพรแล้วก็แพ็กเกจพร้อมอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็ในราคา450บาทค่ะ
ค่ะแล้วพี่มีเทคนิคในการค้าออนไลน์ยังไงบ้างคะจากการที่เข้ากลุ่ม OOCC ของกศนอำเภอเมืองน่าน
ก็ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราก็จะรู้ถึงเทคนิคของการถ่ายภาพนะคะแล้วก็การยิงสื่อโฆษณาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะในช่องทางของบนเพจของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคที่เราได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความรู้มากขึ้นจากเดิมที่เราอาจจะถ่ายภาพยังไม่สวยเทคนิคการยิงโฆษณาอย่างเงี้ยยังไม่เก่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทุกท่านนะคะสามารถเข้าชมสินค้าหรือว่าบริการของกลุ่มสปาสุ่มไก่นะคะได้ที่เพจ OOCC กศนอำเภอเมืองน่านค่ะทางลิงก์ทางนี้นะคะหรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของกลุ่มสปาสุ่มไก่โดยตรงได้นะคะพิมพ์คำว่าสปาสุ่มไก่ทาง Facebook ได้เลยค่ะหรือว่าจะติดต่อทางช่องทางโทรสายตรงตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้กลุ่ม OOCC กศนอำเภอเมืองน่านก็ขอขอบคุณกลุ่มสปาสุ่มไก่เป็นอย่างสูงนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี